บสีขา ตาสีขน เกล็ดดาวล้อมเดือน เคยได้ยินบ่เกล็ดดาวล้อมเดือน
กูฮู้จักแต่ดาวมีไว้เบิ่ง
โอ้ย บักเนา รอบก่อนบ่อนป่าบ้านดงน้อยนี่ หมื่นพันอันกันน้อยเว้ย ห้วย มึงเห็นยามมื้อเช้าบ่ รถดำแล่นกายไปหน้าบ้านเฮาดูๆ อะ
เป็นหยัง
เอาไปใส่เอาเงินเด้น่ะ
โอ้ย
มึงเบิ่งสีไก่เขานั่น เหลืองหน่อไม้ส้ม
เหลืองหน่อไม้ส้ม
นี่มันดีเนาะ ตอนต้มเนาะ มือหลังมาจากพิจิตร ซุ่มมาแหม ซุ่มมาเอาเงินเด้นี่ เคยได้ยินบ่มวยซุ่มเก่า ไม่ เขาเรียกว่า จบหลักสูตร มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง อย่าเฮ็ดสีหน้ากัน มึงเชื่อใจกูเป็นหยัง
มึงสิเอาอิหยังมาการันตีกูบ่า บัดหามันแพ้เด้ มึงเฮ็ดจั่งใด
กูดากเป็นประกัน ต้มไก่ปะเฮา
หรือไม่ควรจะอยู่ หรือไม่ควรจะรัก รักแค่เพียงลมปากมันจะจริงแค่ไหน หรือว่าเราจะออกเดินทางไปไกลแสนไกล ปล่อยร่างกายอิงนภากา โอ้ใจน้อง เจ้าเอ๋ยวาสนาข้านี้ก็ไร
มันลวกเลย
ปี 68 ต่างกันทำไมฮะ แต่เก่านี่เขียว เขียวอยู่เด้ โอ้ย มันกินแล้ว มันกินแล้ว มันนั่นน่ะ มา ไปแล้ว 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 ไปดิ ไปดิ โอ้โห มันบอกว่าตัวใหญ่ๆ เนี่ย มันเสียหน้า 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 อันเนี้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยว โอ้ บ่ได้ถ่ายแล้ว ของแท้ ของแท้ เอ้า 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 เด้อ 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 โอ้ย ของแท้ เด้อ เด้อ โอ้ย มันบอกว่าตัวใหญ่เนี่ย ใหญ่แท้มาเลย ว้าย มาแล้ววะ โอ้ย ไฟสาม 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 โอ้ บักเป บักเอฟ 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 งาม งาม เอฟ เอฟ แบบงามเลย โอ้ ความหวังหมู่บ้าน
One, two, three, four, hey!
โอ้ ว้าว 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 โอ้ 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 สองตัว ว้าว ว้าว เน็ตดีดีเด้ ว้าว
ไอ้นี่แม่งละหมอแข่งเดียวนี่ โอ้ย หัวบ่มาเนาะ
3 เซน
โอ้
ไกลๆ พุ้นออกมา ตายไปแม่น
แป๊บเดียวก็ตายไปนะ
ก็ได้ขึ้นโคก นับ 1 ถึง 3 นี่ แล่นทันก็ทัน
เอาใหญ่ๆ ไว้ เอาใหญ่ๆ ไว้
โอ้ บักเอฟก็ได้ โอ้ สองตัวพุ้นตัวนี้ สองพุ้นเนาะ โอ้ รู้เรื่อง
ขนาดว่า
โอ้ย มันบ่ ปลาสลิดก็มีตัวนี้
เอาไว้
ขนาดว่ามันบ่บ่อนเด้นี่เนาะ
อยากบ่
บ่ เอาปล่อยมันก็ได้เด้ เอาอยากให้มันได้กินปีหน้าไหม ตัวใหญ่ไหม
ไอ้กองเจ้าลูกตาแม่
ตัวนี้ เออ
ว้าย
หรือไม่ควรจะอยู่ หรือไม่ควรจะรัก รักแค่เพียงลมปากมันจะจริงแค่ไหน หรือว่าเราจะออกเดินทางไปไกลแสนไกล ปล่อยร่างกายคืนนภาอากาศ โอ้ใจหนอใจ เจ้าเอ๋ยวาสนาข้านี้กระไร ความรักที่มีไว้ด้วยความตาย ปล่อยร่างกายคืนนภาอากาศ ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุขใจก็คงเป็นไป
มา ผู้สาว
หวานเจี๊ยบ
อย่าลืมแม่ฮ้างมหาเสน่ห์เพิ่นนำเด้อล่ะ เอ้ย
จดหมายไทยมีสามซอง ส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำให้อนง จากชายบ้านสิงห์ป่าดง คนจนที่ยังรักนะ ข้อความมีไม่มากมาย จากชายที่ได้คนมองคุณค่า จะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจเอวบาง ที่ดังคนหมดหนทาง
โอ้ แซ่บเด้ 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 แล้วตัวนี้ฮ้อนดีวะ
ฟ้อนพี่น้องฟ้อน
สาธุ
เอาขอเสียงผู้สาวเลยครับ
หวานพอดีบ่ ออกมาจากสายใหม่มันหวาน
เจ้าของมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มี อ่านจดหมายการที่คงตั้ง บ่อยากมองละกันบ่ชอบ